เก็บผักขม
เนี่ยพี่ร้อยถ่ายติดกูตัวหู
อืม เมียนความเราเรื่อง โอ้ มันร้อนแดดจังเลยล่ะ
ที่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 เขียน เห็นดอกกูนี่นี่
เห็นหยัง ดอกผักเสียน
เบี้ยพักยา
เอาไปหยังเบี้ยมัน
เห็นปั่นกินตัว
โอ้ นึกว่าสิเอาไปปลูกหลังบ้าน
เห็นสูงอยู่หลังบ้าน
ไปคั้นส้มบ่
มาอยู่บนหลังคา โอ้ยขวดมาหาเฮาซะเถอะ ก็คือว่าเบียร์หลายหลายมันคือบ่มีเบียร์เอง
ก็นี่ดิ ผักขมตีหลาย ผักขมเถาพรวนดินก็แนวนี้เด้นี่เด้เบี้ยผักเสียน
มันได้เสีย
อุ้ย ผักเสียนเด้พี่น้องเป็นแพอยู่นี่ กินกับป่นกบมื้อแลง ไปหากระปูได้กบตัวหนึ่งก็ยังวะ
โอ้ เก่งแท้